นี่ครับสวัสดีครับวันนี้ตระเวนแดก ชาแนล จะพาท่านผู้ชมและพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมารับชม โรตีสายไหมที่อยุธยานะครับนี่ เรามาเจาะแหล่งกันเลย แหล่งทำแป้งทำสายไหมนะครับ นี่ครับโรตีสายไหมนะครับ ร้านอาบีดิน ประนอมแสง อะ แสงอรุณนี่
สี่สิบแปดตั้งแต่คนนั้นแหละ ว่าสี่สิบแปดอะไรของมึง
อันนี้เราเห็นข้างนอกนี่นึกว่าน้อยครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า อันเอ่อร้านจะอยู่ตรงข้ามกับ อาคารเฉลิมพระเกียรติหกรอบ พระชนมพรรษานะครับนี่ ร้านจะอยู่ตรงกันข้ามเลย ร้านนี้ทำสดๆใหม่ๆเลยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเรา พาเขาไปลุยหลังร้านกันนะครับพาเขาไปชม นี่ อันนี้อยู่อยู่หน้าร้านนี่นะครับหน้าร้านก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำทำแป้งแล้วก็ทำสายไหมนะครับ นี่มาแล้วโอ้โห อันนี้เป็นสายไหมนะครับสายไหมแล้วก็ เป็นแผ่นแป้งนะครับ เยอะมาก นี่ อันนี้เป็นแหล่งเลยครับเป็นโรงงานนะครับ นี่ อันนี้เป็นแป้งสีเขียวเอ่อสีเขียวเป็นใบเตยใช่ป่ะครับเนี่ย
ค่ะ
วันหนึ่งนี่ทำกี่ชั่วโมงครับเนี่ย
มันกำลังละประมาณสองชั่วโมงได้อะค่ะ
กะละมังละสองชั่วโมง กะละมังแป้งเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันหนึ่งกี่กะละมัง
วันธรรมดาก็สามกะมัง
วันธรรมดาสาม ถ้า
มันแล้วแต่แรงคนอ่ะพี่
โอ
เสาร์อาทิตย์ก็สาม้ สามสี่กะมังห้ากะมังแล้วแต่แรงคนค่ะ
โห ทำทำคนเดียวอยู่อย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
อืม ถ้าทำออกมาแล้วแผ่นไม่ดีเราก็เอาทิ้งเลย อืม
แผ่นมันไม่สวย
อ่าฮะ ว่าแล้วเมื่อกี้ผมซื้อหน้าร้านทำไมมันยังร้อนร้อนอยู่โอ้ทำสดๆอย่างนี้นี่เอง อันนี้เป็นแป้งสีขาว
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงถึงเรียกเป็น signature
เพราะว่ามันเป็นธรรมดาค่ะ เป็นแป้งดั้งเดิมเลย เพราะว่าดั้งเดิมส่วนมากจะอร่อย
อ่า
ส่วนมากลูกค้าอยากได้แบบ original อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้คือจะมีอยู่สองอย่างแป้ง
สองอย่างค่ะ มีแป้งใบเตยกับแป้งแป้งสีขาวค่ะธรรมดา
อ่า อ๋อเป็นแป้งใบเตยและแป้งสีขาวอืมนี่นะครับเป็นแหล่งทำเลยนะครับแหล่งทำแป้งเลยนะครับสี่ห้าโต๊ะนะครับสี่ห้าเตาสี่ห้าเตาที่ทำกันร้านนี้เป็นร้านที่แบบขายดีมากครับดู
ไปไหนนะ
วิธีทำแป้งวิเอ่อทำออเดอร์นะครับออเดอร์เยอะมาก
มาครบแล้ว มีโอ๊ตมีพามมีปะ
อันนี้วันวันหนึ่งนี่ประมาณกี่ชุดครับเนี่ย
อันเนี้ยเขาไอ้นี่นับไว้ใส่ขายอะค่ะทำไว้ใส่ขายทุกวัน
ใส่ใส่ไว้ขายโอ้อย่างนี้ทุกวันไหมครับ
ใช่ ทุกวันค่ะ
ทุกวันอย่างนี้เลยโอ้อันนี้โซนข้างบนนี่จะคือจะทำแป้งโซนข้างล่างจะเป็นเส้นไหมอืมไปครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำเส้นไหมกันโอ้อันนี้เป็นโซนข้างล่างนะครับเนี่ยครั้งแรกนะครับชอบกินนะครับโรตีสายไหมชอบกินมากแต่ไม่รู้ว่าเอ่อวิธีทำกันนะครับจะทำกันอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นโรงงานเลยนะครับไม่ไม่ใช่แค่เออเป็นแค่ร้านธรรมดานะครับนี่
ใช่
อ๋อเรามาแบบเรามาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวอุปกรณ์ไฟเราก็ไม่ได้เอามาแล้วขออภัยผู้ชมด้วยนะภาพอาจจะมืดๆนิดนึงนะเพราะเราเข้ามาอยู่ในเอ่ออะไรนะโกดัง <laughs> โกดังทำงาน
อันนี้ใช้ใช้เป็นน้ำตาลอะไรครับ
น้ำตาลทรายขาวมิตรผล
อ๋อของมิตรผล
ใช่ค่ะ
ใกล้บ้านเรา
อื ม
นี่แหล่งผลิตอยู่บ้านเราเนี่ยตามมาน้ำตาลเมืองกาญ
แสดงว่าอ้อยบ้านเรา
มาแล้วครับนี่ดู
อันนี้คือทำเส้นเส้นไหมใช่ไหมเขาเรียกเส้นไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อนี่ดูคนคนทำนี้ต้องแข็งแรงอ่ะ
กล้ามเป็นนักมัด
อืม
จะดึงไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าตัวหัวเชื้อจะหมด
อ
โอื้
ม
โอ้คือน้ำน้ำ
ใช่ค่ะ
น้ำที่อยู่รอบๆเนี่ยก็คือเป็นหัวเชื้อ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าหัวเชื้อ
อืม อันนี้หน้าที่คนทำเส้นนี่คนเดียวเลยเหรอครับ
ก็มันจะมีหลายเตา
โอ้หลายเตา
แต่ละที่หน้าที่ก็เตาใครเตามัน
อ๋อ นึกว่าคนเดียวนี่ทำหมดโรงงานนี้ก็
ไม่ไม่พอเพราะว่าใช้เยอะ
ใช้เยอะครับ
<laughs> กล้ามน่าจะขึ้น
นี่มันเริ่มเป็นเส้นแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออมันเกิดขึ้นได้ไงที่เป็นที่อยู่จากที่เป็นก้อนๆแล้วมันมาแตกเป็นฝอยๆอัศจรรย์มากๆครับผมบอกเลย ทั้งที่เราไม่ได้เอาอะไรไปกรีดมันนะแต่มันเป็นฝอยเองอ่ะ
อืม
ผู้ชมครับใครเห็นคลิปนี้แล้วบอกเคยดูแล้วคอมเมนต์มาด้วยใครยังไม่เคยดูคอมเมนต์บอกเป็นเอกหน่อยนะครับเป็นเอกเกิดมาเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับวิธีการทำแบบนี้นะ กินเคยจะกินอ่ะ ที่ขายมากี่ปีแล้วอ่ะ
ประมาณสามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
อาเบลปีอยู่ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่อยู่ตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อก็คือบ้านเกิดเราอยู่ตรงนี้เลย
คือพี่เป็นรุ่นลูก
อ๋อ
มีรุ่นแม่ก่อนรุ่นแม่ก็ยังอยู่
แม่ยังอยู่อ๋อคุณแม่ยังอยู่นะครับก็คือว่าคุณแม่เนี่ยก็ถ่ายทอดวิชามาให้
อยู่อยู่ ใช่
อ่าการทำ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเรามายืนทุกจุดพอดีนะวันนี้เราก็ไม่รู้เรื่องข้อมูลอะไรมาก่อนเลยเดินถึงเราก็เดินมาเลยและแค่เราซื้อแค่หน้าร้านเนาะ
เพราะ เพราะอะไรเราถึงเข้ามา
เพราะอะไร
เห็นคนเยอะไง
อ๋อคนยืนหน้าร้านเยอะ
เห็นคนยืนอยู่หน้าร้านเยอะแล้วก็เอ๊ะมีหลายร้านทำไมร้านนี้ทำไมคนเยอะ
แล้วเราก็ไม่คิด
ก็เลยลองเข้ามาซื้อดู
ไม่คิดด้วยนะว่าเราจะได้มาเจอในโรงงานแบบนี้นะ
ใช่ใช่
เราคิดว่าจะมาซื้อเฉยๆเนี่ย
อันนี้วันวันหนึ่งเราทำออเดอร์นี่วันหนึ่ง
เออคือสายไหมของเราจะทำไว้วันนี้ไว้ใช้อีกวันหนึ่ง
โอ
จะต้องทำมาเพราะว่าสายไหมจะ
้ ทำวันนี้เพื่อที่จะขายพรุ่งนี้
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าต้องทำเผื่อของอีกวันด้วยเพราะว่าถ้าทำเสร็จใหม่ๆจะใช้ใช้ยังใช้ไม่ได้
ถ้า อ๋อ
เพราะสายไหมมันยังร้อนอยู่ใช่ค่ะ
ต้องรอให้มันเย็นอ๋ออย่างนี้นี่เอง เราเข้ามานี่แบบโอ้โห เยอะมาก นี่วันนี้เราบุกบุกเขาเรียกว่าโรงงานเลยโรงงานโรตีสายไหมนะครับนี่ จากเป็นก้อนใหญ่ๆก็จะเป็นเส้นเล็กๆ โอ้ ต้องดึงให้จนเป็นเส้นเล็กเลยนะครับนี่ เริ่มเริ่มเป็นแล้วนะครับ เอาเรื่องเหมือนกัน เนี่ยครับพอเสร็จแล้วมันก็จะเอ่อ จะเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับ
ที่มีคนเลยจำหน่าย
ไม่มี
ขายหน้าร้าน
โอเคนะครับก็ต้องขอบคุณเอ่อร้านสายโรตีสายไหมนะครับนี่ ที่ให้เราเข้ามาได้ถ่ายนะครับวิธีการทำแป้งแล้วก็ทำเส้นสายไหมนะครับ
คือโรตี
โอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องตระเวนแดก ชาแนล ด้วยนะครับ
ของสาขา
สำหรับคลิปนี้ขอจบไปก่อนนะครับสวัสดีครับ